ประตูสวรรค์นี่ผู้ใดจะเข้าสวรรค์มันบ่ได้ขึ้นสวรรค์เฮาก็ได้เอานี่ไปป้อนเพิ่นก็ไข่ให้ขึ้นไปเนาะ
ซื้อนี้แล้วก็
เออ
แข่งขันมิตรกรลงมา
ศาสนาสวรรค์เนี่ย มีเท่าใดพันกับ
ปราสาทสวรรค์
เออปราสาทสวรรค์นี่อันนี้เป็นปราสาทเพิ่นเราได้เนี่ยอยู่สวรรค์เพิ่นเราได้คันเฮาซื้อตัวนี้มันจะได้ไปขึ้นสวรรค์แล้วเนี่ย ไปอยู่สวรรค์ตัวนี้ที่ใด
ต้อง
เออ
อธิบายดี
ไปนั่น มีอยู่คนแล้ว มีทางของเงินของคำตีเอาเงินเอาคำมา
มาเมืองมนุษย์ก็มีชื่อมีเสียง
มีชื่อมีเสียงอยู่ไหนนะจังน้อยเพิ่นจะอธิบายอีกให้เครื่องเฮาดังก่อนเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ได้ดีเฮาก็ฟังทาง
ในธรณีเนี่ย
เออธรณีนี้เนาะอยู่ใต้ธรณีปกกระหม่อมจงควรเนาะมีฤทธิ์มีเดชบัญชาทุกอันอยู่ในนี้นี่
คำกับแก้ว
เป็น
ใครหนอ จะมาเป็นยาล้างใจ ช่วยทองไม่ลืมเธอได้ จะบ่เคยไม่มีวันลืม ให้หัวใจเจ้าหยุดวนเงาความหลัง วัน
<laughs>
ใครหนอ จะมาเป็นยาล้างใจ ช่วยผมลืมเธอได้ จะเจ้ามีวัน ลืม หัวใจเจ้า
สามโมงแล้วปิดไหมเพราะว่าคำบอกสามโมงไปปิดนี่มาหันแล้วเนาะพิธีเขาจะเอาเครื่องขึ้นโต๊ะบูชาเนี่ยมันไล่อันไล่อย่างเนาะเออฉะนั้นก็ขอเรียกขอเถอะเด้อ เออเข้ามามาบูชาทางครูบาอาจารย์ก็นิมนต์สาธุได้อ่าเพราะว่าไม่ออกเข้าไปแล้วนะคนว่าแกเป็นเจ้าห้องนะอานิมนต์เด้อครูบาอาจารย์เด้อเอ่อมีจักองค์ก็นิมนต์เลยอ่าคุณพระคุณแพรมาหาต่อเครื่องอ่าเพชรอ่าพ่ออยู่ว่าเป็นเจ้าที่เนาะนะเป็นพุทธพิเศษพระให้เป็นว่าเนาะเพราะว่าผู้ใดก็บ่เคยเห็นจักเทือบ่ฮู้จักเทือที่จังไดไปยังไดเนาะแต่ว่าแต่อ่าพุทธะพุทธะมันบวชมันพุทธพิเศษเด้อนี่เด้อ แม่นพุทธพิเศษเด้อว่าอะไร ก็จะรู้ว่าบันใจบันใจ มาแต่บนอื่นบนไกลก็ดีเนาะเพื่อจ้างนำทำบุญร่วมกันเนาะแล้วมาทำบุญร่วมชาติบ้านของขันเพื่อให้เป็นอนาที่มงคลแก่ตัวเขาเองเลยว่า สร้างความสามัคคีต่อบรรดาญาติสหายเนาะแต่ท่านก็ขอเชิญเด้อเราบรรดาพ่อแม่พี่น้องออกเป็นญาติโยมเขาแก่ยิงชายพอปัจจุบันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่โมงแล้วเนาะหลังจากนะครูบาอาจารย์ท่านเพลไปแล้วก็ที่นี่ ได้ ห่อพระ อ่า
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธ
รักไม่ยืนนะก่อนแต่หน้ารีบเลยก็ได้ดอก
เออพุทธะไปไปหัวง่ายหัวง่ายเพื่อเอาไว้ข้อเองเลย ว่าตักไฟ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 ยาก อ่ามาพี่น้องบ้านดงข่า บันได
หนักลัก
เล่งนี่ขึ้น เล่งจำแล้วก็ได้ มันหอนหอนนั่นตัวนั้นมันหอนเนี่ยพอหลงมันหอนนั่นตัวนั้น
ยอดกลางและยอดสูง
อาโลอาโลอาโลหนึ่งสองสาม อาโลหนึ่งสองสาม อาโค
ไปมัดไปมัดไปมัด
เป็นหลัง เออ อ่าศรัทธาตัวนี้ศรัทธาของแม่ เด้อ มัดถุงไปทางหน้าเออ เอาข้ามไปเลยบุกกวนนั้นบุกกวนนั้นเป็นท่าจับนิ้วไป เออ เออถ้าเราอยากกันแค่ เออนั่นแหละนั่นแหละมาจิ้วไว้จิ้วไว้ ฮะ โน่นโน่ โอ้โน่ สี่แสนกีบ ห้าแสนกีบโอ้
ไปเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออโน่กุ๊ก ไม่เป็นไรก็ ฮัลโหลฮัลโหลโอ้
แม่ต่อแม่หกแสนนะ
มันเป็นไฟ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ฮัลโหล ฮัลโหล เป็นโมเป็นโม เออ
ปาทางทินานิกันตวา
มาจ้องกันเป็นคนไทยฮู้นะ แล้วก็ออกวิดีโอแล้วก็จ้องกัน
โอ้ยอันจบแล้วจะมาใส่แล้วอันไหน แล้ว
แล้วเอามันเอาอยู่ไปสั่ง
ใส่จบแล้วบ่ใส่ นะก็สับน้ำกินน้ำดำเลย
เจ้ามาวันนี้
เอาไปต่ออีก
ผมจะจกเอาได้บ่ได้จก โอ้ยกินหกกับคืนจะบ่ใช่วัน เจ้าจกเอามาบับอยู่ไปได้
จกออกก็ได้ จกเอามาป้อนไหม
ป้อนไหม
ได้ไม่ได้ยินโทรทัศน์จะคิดอะไรก่อน ไปสุกไว้ตัวนั้นพ้นบ่นะ
บ้างบ่เนี่ย
ครับ
สาธุ
ตัวนี้มันเอาขึ้นเบื้องนั้นเด้อ ตัวนี้เด้อ ตัวนี้เอาขึ้นเบื้องนั้น เบื้องซ้ายเด้อ ได้ยินบ่เนาะ เดี๋ยวได้ยิน ได้อยู่ใกล้ๆ เออ เรือนั้นจื่อบ่ได้ ยองสาธุเอานำเพิ่นเด้อ อันนี้บ่ให้ดึงเด้อ คอยปันกันเอา ขอเด้อ ว่าซั่น ให้ขอนำเพิ่น เออ เชือกเด้อ เชือกอันนี้นะ ยอด เออ พ่อออกใจ เออ นำห้าร้อยบาท เออ เออ ผู้ใด ผู้ใดต่อยอดอันนี้มาแล้ว เซ็ตลงพุ้นน่ะ เซ็ตลงพุ้นน่ะ
ก็ต่อร้อยหนึ่ง เอา นางรอบก็ต่อร้อยหนึ่ง เอา อันนี้มันพิธีการยกช่อฟ้าอยู่วัดม่วนสำพันดงข่าเนาะ เออ กันซั่นจะถือว่าเพื่อสร้างสาประตูโค้งของเฮา ที่ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ มาเด้อพี่น้องเฮาเด้อ ต่อ เออ เฮามาพันอันห้าร้อย เพิ่นมาต่อ ต่อมาโลดเนาะ เฮาก็บ่ย้านคือกัน เออ ต่อมาโลด เออ เฮาห้าร้อยต่อ โอ้ ยอมเฮาแล้ว ยอมเฮาแล้ว โอ้ ลื่นเฮาอีก บ่ลื่นเฮาอีก เอา เอามา ได้สามพัน ผู้ที่จะมาต่อ เฮามาต่อเนาะ มาต่อเลย เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาต่อยอดเด้อ ยอดช่อฟ้าบ้านดงข่า
เออ เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของเพิ่นนี่แหละ เพิ่นว่า เออ อนุบุญคืนนี้
ผู้ใดจะมาต่อนำมานาศรัทธาท่านสมใจเด้อ มาเด้อ ประตู เออ ต่อร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งก็เอา บ่เป็นหยัง ร้อยหนึ่งต่อพันกีบก็เอา ต่อพันบาทก็เอาเนาะ เออ มาเด้อ มาเด้อ พันหนึ่งต่อร้อย พัน พันบาทต่อร้อยบาทเอา เออ มาเด้อ มาเด้อ ผู้อยากยองเฮาเด้อ
เอาไปสองใบด้วยบอก
ชื่อ ชื่อคนแต่ละคนต่อ
จื่อ จื่อบุรอนกันหน่อยอ่ะ หลายคนโพด เออ โอ้ อันศรัทธาพันหั้น เออ ทัดเท่าละ
กับอัน
นางแม่ยอมดอกเนาะ
อ่า
เออ มา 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 ร้อยต่อ ห้าร้อย ร้อยต่อห้าร้อย ร้อยต่อพันก็เอา บ่มีหยัง
ห้าร้อย มันไม่ออก
ต่อ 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 เออ โอ้ มาช่วยกัน ห้าร้อยบาท เพิ่นมายองเฮา ก็บ่ย้านคือกันเนาะ ก็มีพันบาทมาเลยเนาะ มา มาต่อร้อยก็เอา ต่อร้อยก็เอา ห้าสิบบาทก็เอา
ใบพันนี่ใบอะไรอีกบัดนี้ ใบเก้าบ่
จ้องกันหน่อย
ฮะ
เออ ศรัทธาใบพัน เออบอกคนแรกบอกคนแรกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกไม่ได้เออเอออาจารย์ก็โมโหได้เลยเด้อ
บอกให้เพิ่นว่ากำลังต่อกำลัง
เออไม่ออกยอมพันเลย
คำมวน ว่าหัวหน้าป่าไม้ขมวน
เออ
โอ้ขอชมเชย
บาท
พันเอ็ด
พันหนึ่งร้อยโอ้
พันหนึ่งร้อยเป็นพันหกร้อยแล้วก็น้อยเป็นพันหกร้อยแล้ว
พันหกร้อย
โดยเพราะว่าเพิ่นบ่พอใจมัด
แต่ก่อนแต่ก่อนเมียเพิ่นโอนได้ห้าร้อยพอใจอีกเราต้องโอนได้อีกพันเอ็ด
ต่อร้อยเอา
หกร้อยบาทเออพ่อ
มาพันต่อสามพันก็เอาพันต่อสิบพันเอาว่ากัน เออต่อยอดพันหนึ่งต่อ
พ่อมวนมาจากแขวงคำม่วนหัวหน้าป่าไม้ หัวหน้าป่าไม้แขวงคำม่วนมันก็มีจิตใจสถานเรื่องใสเอาดึงป้ายเด้อ
ครับวันนาเลต่อสองร้อยเอามาเด้อมาเด้อมามาต่อประตูเด้อ
ให้คณะกรรมการใจมือก็ได้
และเขาเขาเสียวเอาใส่ยอดผลให้เลยเนาะตัวนี้นะเขาจะยอด เอาเงินนี้ไปยอดอัน
ร้อยห่วมต่อยอด
ใส่ยอด อันแล้วก็ขึ้นเลยเนาะบ่ทาให้ใส่ธงจำนวนนี้นะเขาสิมัดใส่โซฟานี่ขึ้นเลย
เออคืออาจารย์ของญาติมันก็ห่วงตัว เอาขึ้นมาว่า สุนังตังสุมัง อาบริสุทธิ์ก่อนและเกี่ยวก่อนเด้อขึ้นมาเด้อใกล้ชีวิตมาเด้อ เอออันบ่ต้องมีโอกาสได้ก่อนเด้ออันที่ก่อนมันเป็นก่อนของอาจารย์เด้อบัดนี้เด้อ
เนี่ยอยากบอก ว่าไม่แค่มวนนี่คือ ยังน้อยเกินไปนี่นะ
สาธุ สาธุสาธุอนุโม
สาธุอนุโมสาธุเด้อ
หาที่ดื่นกันแล้ว เสื้ออันนี้นะเอาบิ๊กมาเอาบิ๊กมาพอดีจะต่อยอดมาต้อนอาจารย์ได้อาจารย์นั่งอยู่นี่ เออเอาบิ๊กมาจุดเออ เอาปื้มเอาบิ๊กมาพอดีจะต่อยอดมาต่อได้เด้อ เอาตุนญาติโยม